สวัสดีครับครับผมวันนี้นะครับพามาดูรถขุดโคมัสุนะครับ พี ซี ห้าสิบแปด ยู ยู สาม เอ็ม โอ นะครับ เอ็ม โอ สวยๆเลยครับคันนี้รถขุด หก ตันนะครับ หก ตันบูมสไลด์บนนะครับ แท็กเหล็กปุ้งกี ใบมีดดันอาร์มสไลด์นะครับติดสติ๊กเกอร์สวยเลยนะครับทำสีใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้สวยจริงนะครับ เครื่อง รุ่นใหม่แล้วครับ Direct Injection ครับ Direct Injection ครับ อ่า พี ซี ห้าสิบแปด ยู ยู นะครับ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานครับ พบกันที่เจนแทรคเตอร์นะครับ กาญจนบุรีนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ระบบพร้อมใช้งานครับ ปั๊มนิ้ว control สั้นน้ำมันนะครับ ปั๊มนิ้ว control control สั้นนะครับ control สั้น control สั้นนะครับ ครับพร้อมใช้งานครับ ระบบดีนะครับ ระบบดีครับสมบูรณ์สมบูรณ์ ครับผมอ่ะเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ครับผมเครื่องยนต์รุ่นใหม่ละ ครับเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ซี ที ซี ดี แปดแปดแปด นะอ่า ซี ดี แปดแปด เครื่องปั๊มดีครับ แห้งเลย ครับแห้งเลยครับ ท่อไอเสียแล้วก็เดี๋ยวมาดูปั๊มกัน นี่เป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับปั๊มนิ้วครับของโคมัสุนะครับ อืม ครับพร้อมใช้งานจริงๆครับแท็กเหล็กใบมีดดัน ครับ ช่วงล่างดี ครับ ช่วงล่าง เอ็ม อาร์ นะครับ แอล ดี นะครับทุกอย่างแท็กเหล็กพร้อมใช้งานจริงๆ ครับต้องการรถสวยนะครับเจนแทรคเตอร์ครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง แปด สี่ นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง แปด สี่ นะครับ ครับรถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ครับพร้อมใช้งานสวยๆครับ พบกันนะครับตัวนี้ใครที่ชอบรถขุดสไตล์อาร์มสไลด์บนนะครับตัวนี้สวยๆจริงๆสวยจริงนะฮะ พร้อมใช้งานแล้วครับ สอบถามได้นะครับยินดีต้อนรับทดลองรถได้ นะครับทดลองรถได้ เอกสาร อินวอยมีครบมีใบขนส่งทางเรือให้ดูนะครับต้นทาง Made in Japan นะครับปลายทางแหลมฉบังแล้วก็มาที่บริษัทเจนแทรคเตอร์นะครับอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับโทรสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับขอบพระคุณครับ